สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนิง ปณิตาไม่ทนหลังมีคนปลอมอินสตาแกรม เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกหนึ่งครอบครัวเลยครับ และก็เป็นครอบครัวตัวอย่างในการสอนบุตรอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้หนิง ปณิตาเคยไม่พอใจ เพราะมีผู้ไม่หวังดีที่อ้างว่าเป็นแฟนคลับของบุตรสาวน้องนิรินทร์วัย 9 ปี เพื่อสร้างอินสตาแกรมปลอมขึ้นมา โดยมีการเผยแพร่ภาพและวิดีโอต่างๆของน้องนิรินทร์ที่ก๊อปปี้มาจากอินสตาแกรมของจริงทั้งหมด จนทำให้หลายคนรวมถึงเพื่อนๆของน้องนิรินทร์เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งในตอนนั้นหนิงก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานต่างๆ และเตรียมนำไปลงบันทึกประจำวันต่อเจ้าหน้าที่แล้ว ล่าสุดหนิง ปณิตากลับมาอีกครั้งหลังมีผู้สร้างอินสตาแกรมปลอมกลับมาอีกครั้ง โดยหนิงเชื่อว่าเป็นคนเดิมที่เคยตั้งใจสร้างอินสตาแกรมมาเพื่อปลอมเป็นน้องนิรินทร์ซึ่งที่ผ่านมารู้ตัวคนทำแล้ว เคยส่งข้อความและโทรศัพท์ไปเพื่อเจรจา แต่ได้รับการตอบกลับเป็นการหัวเราะเท่านั้น ซึ่งทางคุณสามีจินจรินได้มีการแคปภาพไอจีปลอมนั้นโพสต์ขึ้นไอจีส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าคนเรานี่ก็แปลกนะ กับเด็กก็ยังปลอมไอจีเขาแล้วบอกว่าอันนี้ของจริง ซึ่งหนิงเผยอีกว่ารู้สึกตกใจเหมือนกัน ที่สามีรู้สึกโกรธมาก เพราะปกติสามีจะไม่ค่อยนำเรื่องในบ้านมาโพสต์ ตนจึงได้บอกให้ใจเย็นๆหนิงมองว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่ใช่บุคคลปกติ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง จึงทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเอาเรื่อง พร้อมย้ำว่าถ้าเป็นแฟนคลับและรักกันจริง สามารถทำอินสตาแกรมขึ้นมาได้แต่ห้ามล้ำเส้น เช่นนำไปหลอกผู้อื่นจนได้รับความเสียหายเป็นเงินทอง ไม่อย่างนั้นจะนำเรื่องไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีผู้ที่ได้รับความเสียหายเข้าแจ้งความแต่อย่างใดท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ